สวัสดีครับผม บ่าวเกศนกเขาใหญ่นะครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบนะครับ และหลงใหลในเสียงของนกเขาใหญ่นะครับผม พอดีผมก็ได้นะครับ เมื่อนี้มาแนะนำนะครับ นกต่อ ได้มาจากคนแก่นะครับ นกมือเดียวครับ นกฝึกปีกายปีที่แล้วนะครับผม ปีนี้ก็ได้เฉลยมาเรื่อยๆ รวมกับ 13 แต้มนะครับ ปากเบาครับ เป็นสองกุ๊กหอยนะครับ ผมลองใส่ต้นตะกบเนี่ยครับ แต่ว่าลมมันแฮงเนาะครับ ลอง ขันดีปากไว้อยู่ครับ เพียงแต่ว่าเสียแต่อุปสรรคมีลมเหรอครับผม เพราะแถวบ้านพายุก็ยังเข้าอยู่ครับ ปากเบาดี สองกุ๊กนะครับ สองกุ๊กหอย ปลามาแล้วครับ กินตัวหนึ่งแห้งเพิ่งหัวนะครับ วางไว้เทิงต้นแห้งๆนะครับพี่น้อง อาจารย์ทุกท่าน มีช็อตเด็ดบ่ครับ สิลงบ่ แต่ว่าตีตะไลมาเลยครับน้องตี ตีตะไลมาเลย ตัวก็เด่นดีอยู่ครับ สรุปคลิปนะครับ ผมกับเจ้า นกไม้ครับ เจ้าสองกุ๊กหอยนะครับ ก็ จะขอลานะครับ อาจารย์ทุกท่านนะครับผม ไว้เจอกันนะครับ คลิปหน้าคลิปในนะครับผม ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ให้คนทำคลิปนะครับ จะทำคลิปดีๆ เจอนกถูกๆ นะครับผม ผมก็สิได้นำมาแบ่งปันคือเก่านะครับ ทำด้วยใจรักแหละครับผม สวัสดีครับ